มึงสั่งนายกมึงอะ ให้ไล่ ไล่กลับบ้านให้หมดเลย มึงจะได้แค่เห่า เห่ายังหมานะมึงอะ มึงแน่จริงมึงทำให้ได้ดิ มึงสั่งนายกมึงดิ ไอ้กระจอก ได้แค่เห่าในโซเชียล มึงทำให้ได้สิ ถ้ามึงเกลียดคนบ้านกูนัก ไอ้เหี้ย อย่างมึงเนี่ยนะ มึงมามั่งมึงมึงมึงมาหากูมา ตัวตัวกูมามึงอ่ะมึงกล้าเปล่า ไอ้ลูกหมา ได้แค่เห่านะไอ้นี่ ไอ้สันดานหมา
กับสวัสดีครับผมสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เส้นเก่าเส้นเคยนะครับผมล่าสุดนะครับหนุ่มเขมรปากดีนะครับผมฝากถึงคนไทยนะครับ หนุ่มเขมรปากดีฝากถึงคนไทยนะครับผมเนาะโอ้โหถือว่า ปากดีสุดๆนะครับอย่าท้านะครับผมเนาะอย่าท้าคนไทยนะ อย่าท้านะครับเห็นแล้วนะครับเห็นแล้วนะเมื่อสองวันก่อนนะ ท้าอยากเจออะไรครับอยากเจอการจอมพลังก็ได้เจอแล้วนะครับอยากเจอนะครับ รถดูดซ่วมนะครับก็ได้เจอแล้วนะอย่านะครับผมเนาะ ล่าสุดนะครับหนุ่มเขมรนะครับท้านะครับท้าดวลนะครับท้าดวลกับคนไทยนะครับตัวต่อตัวไหมโอ้โห นักเลงมากนะครับออกแนวแบบนักเลงคีย์บอร์ดนะครับ เก่งแต่ในโซเชียลหรือเปล่านะอันนี้บ่าวลำก็ยังไม่รู้นะครับน่าจะเก่งแต่อ่าแต่ในโซเชียลนั่นแหละนะครับโอ้โหท้าเก่งมากนะครับผมเนาะและยังอ่า ฝากอ่าฝากถึงนะครับ และยังฝากถึงนะครับคนไทยว่านะครับถ้าแน่จริงนะให้ อ่านายกสั่งกลับคืออันนี้ อันนี้บ่าวลำก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเขาพูดพูดถึงใครนะ ว่าให้อ่าให้นายกสั่งกลับเนี่ยอันนี้คือ คือเท่าที่ฟังด้วยกันนั่นแหละครับพี่ๆนะอันนี้บ่าวลำก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อมานะครับแต่พูดถึงคนไทยแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ นะครับกลับนะครับให้สั่งกลับบ้านนะครับให้หมดเลยนะครับโอ้โห คือเขาบอกว่าให้ ทางรัฐบาลนะครับให้สั่งกลับบ้านให้หมดเลยนะ นะครับให้สั่งกลับบ้านให้หมดเลยนะครับอย่าดีแต่เห่านะครับอย่าดีแต่เห่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาพูดถึงใครนะอันนี้บ่าวลำก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอย่าอย่าเอ่อเก่งแต่ปากอย่าเก่งแต่พูดอะไรประมาณนี้นะครับ อย่าไล่แต่เห่านะครับจะ เอออย่าไล่แต่เห่าเขาบอกว่ากระจอก พี่ๆ อย่านะครับผมนะ อย่า อย่าท้าคนไทยครับ ไปจริงนะทำจริงนะครับ ไปจริงทำจริงนะครับผม นะ อย่าเลยนะครับ อยู่เฉยๆซะดีกว่านะครับ นะ เก่งแต่ในโซเชียลนะครับ เก่งแต่ในโซเชียล เก่งแต่ นะครับ ในคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งอันนี้เขาพูดถึงคนไทยนะ ชัวร์เลยแหละครับ นะ ไม่งั้นเขาก็ไม่พูดภาษาไทยหรอกนะครับ เขาน่าจะพูด อ่า เขาน่าจะพูดถึงคนไทยนั่นแหละ เขาถึงพูดเป็น เขาถึงพูดภาษาไทยนะครับ อันนี้คือชัวร์เลยแหละนะครับผมเนาะ บ่าวลำก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ๆ คือคนไทยนั่นแหละ นะครับ คือคนไทยนั่นแหละที่เขาพูดถึงตอนนี้นะครับ อือหือ สุดๆเลยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอของจริง เดี๋ยวเจอของจริงนะครับ เอ่อ เมื่อวานนี้ เมื่อวันก่อนเนี่ยก็เจอไปแล้วนะครับ เจอของจริงไปแล้วนะ อยากเจอรถดูดซ่วมก็ได้เจอไปแล้วนะครับ นะ เขาบอกว่านะครับ อยากเก่งแต่ในโซเชียล นะครับ ถ้าเกลียดคนเขมรนักนะครับ ถ้าเกลียดคนเขมรนักก็ นะครับ ก็ทำให้ได้ อย่างที่ อย่างที่พูดมานะครับ ถ้า ถ้าเกลียดคนเขมรนัก นะ ถ้าเกลียดคนเขมรนักก็ทำให้ได้อย่างที่พูดมานะครับ คืออันนี้บาลัมก็ไม่เข้าใจหรือว่าไม่ก็ก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาพูดอะไร เพราะว่าในคลิปเขาก็ไม่ได้แบบ เจาะจงนะครับ เนาะในคลิปเขาก็ไม่ได้พูดแบบเจาะจง นะครับ อือหือ นะ นะครับ ถ้าแน่จริงนะครับ ถ้าคนคนอย่าง อ่า เขาได้เขายังท้าด้วยนะว่า อ่า ถ้าแน่จริงนะ คนคนอย่างมึงมาหากูนี่เขาบอกนะครับ มาดวลกันตัวต่อตัวแบบนี้เลยนะ คือ อันนี้บาลัมคิดว่าเขาน่าจะพูดถึงพี่กันจอมพลังหรือเปล่านะ นะครับ อันนี้เขาน่าจะพูดถึงพี่กันจอมพลังหรือเปล่า อันนี้บาลัมก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้บาลัมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห หนุ่มเขมรคนนี้นะครับ คือ ถ้าเขาท้าขนาดนี้นะครับ คือบาลัมเชื่อแหละ นะครับ เขาท้าขนาดนี้นะ คือบาลัมเชื่อเลยว่าเขาเขาเขาไม่ได้อยู่ใน อ่า เขาไม่ได้อยู่ในชายแดนแน่นอนนะครับ คือเขาน่าจะอยู่ในเมืองหรือไม่ก็พนมเปญอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าเขาท้าขนาดนี้นะ แล้วก็ ไม่เห็นเขาอยู่ใน ชายแดนนะครับ ไม่เห็นเขานะ คลิปอยู่ในชายแดนก็ไม่เห็นเขา นะครับ น่าจะใช่นะครับผมนะ น่าจะใช่ว่าเขาไม่ได้อยู่แถวๆนี้แน่นอนนะครับ เขาน่าจะอยู่ในเมืองหรือเปล่านะครับ แล้วสิ่งที่เขาพูดนะ คือบาลัมก็เชื่อเลยว่าเขาต้องพูดถึงคนไทยแน่นอนนะครับ เขาพูดภาษาไทยได้ขนาดนี้ แล้วก็ บาลัมก็เชื่อว่าเขาน่าจะเคยมา ทำมาหากินนะครับมาทำงานในประเทศไทยหรือเปล่านะครับมาเป็นแรงงานก่อนหรือเปล่า นะครับ เขาถึงพูดไทยได้ชัดขนาดนั้นนะครับ พูดไทยได้ดีขนาดนั้นนะต้องแบบ ถ้ามาทำงานจริงๆนะครับก็ต้องมี แบบ น่าจะเป็นสิบสิบปีอะนะครับบางคนอยู่เป็นสิบสิบปีนะครับยังพูดแบบ ยังไม่ชัดได้ขนาดนี้เลยนะ อันนี้ถือว่าชัดเจนมากนะครับเนาะซึ่งฟังฟังแล้วก็โอ้โหมีแต่คำหยาบทั้งนั้นนะครับมีแต่คำหยาบ แล้วก็สิ่งที่เขาพูดออกมานะครับสิ่งที่เขาพูดออกมาว่าเก่งแต่ในโซเชียลนะครับเอ่ออย่าเก่งแต่เห่านะครับอันนี้คือเขาน่าจะพูดถึงตัวเองหรือเปล่านะครับถ้าเขาเก่งจริงนะครับผมเขาไม่ท้าแบบนี้หรอกเขาไม่พูดอยู่ในโซเชียลอย่างนั้นหรอกนะครับ ไม่เหมือนคนไทยนะนะครับคือคนไทยเห็นไหมครับเห็นไหมแบบอัดคลิปท้าดวลเขมรอย่างนี้ไม่มีนะครับนี่แหละคือคนจริงนะครับคือคนจริงเขาจะไม่พูดเยอะ นะนะครับเขาจะไม่เน้นที่คำพูดเขาจะเน้นที่การกระทำ นะครับแต่กับเขมรแหกปากร้องโอ้โห ตามแนวชายแดนก็เต็มนะครับทางในเมืองก็เต็มนะครับมีแต่เสียงสนั่นหวั่นไหวอัดคลิปออกมาด่าคนไทยบ้าง เย้ยคนไทยบ้างยุแยงตะแคงรั่วบ้างโอ้โหมีครบ นะครับ มีครบทุกอย่าง ชื่อขึ้นว่าเรื่องเขมรมีครบทุกอย่าง นี่แหละครับพี่ๆ คือบาลัมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาเป็นคนยังไงเขาคิดยังไงอยู่นะครับ ถึงได้เนรคุณขนาดนี้นะครับถึงไม่รู้จักบุญคุณคน บาลัมก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เนาะ ก็พี่ๆฟังแล้วก็คิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ คิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณนะครับพี่ๆทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผมก็ขอขอบคุณเนาะสำหรับคลิปนี้บาลัมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าบาลัมได้พูดอะไรไปผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ